อืมอะไรวะอืม อะไรวะนั่นอะยายยักษ์ติดม้ากลายพันธุ์เหรอ เออไม่ใช่นี่มันวอลลัสนี่นะ อ้าวเชี่ย เชี่ย วอลลัสติดม้า เชี่ยกูไปดีกว่า เขาก็หลบหน่อยสิล่ะมึงเป็นอะไรเนี่ย มีสัตว์ประหลาดติดมากำลังเดินมาทางนู้นดูดิ เออ อุ๊ย มึงจะแข่งเหรอ ก็มาดิ แล้วมึงมุดแบบนี้ได้เปล่า เออกูยอมมาแน่ กูไม่เล่นแม่งละเล่นกูจะเล่นแม่งเลยดี ใส่เข้าไป อ่ะมันไม่มีบทเลยอ่ะ กูไม่รู้ อย่างนี้ต้องรู้ไอ้เขี่ย โอ้มันน่าจะยังไม่ตาย แล้วมันตีหัวทำไมเนี่ย กูยังไม่ตายกูฆ่ามึงเอาปลาทูน่าไปแดก ปลาปลาทูน่าเอ๊ะ yes นี่กูดูเชี่ยอะไรอยู่วะเนี่ยสัตว์ประหลาดติดมาเลยจะ อูอีอาอูอีอีอากูคือกิ้งก่าสายลุง อืม นี่เอ่อมึงทำอะไรเนี่ย สะท้อนแม่ง ไปดีกว่าอืม เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มึง นี่ ควาย เออ กูใหญ่กว่ามึงนะเว้ยเออนี่เอออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยมึงจะทำอะไรกูเฮ้ย ไปเมื่อ รุ่นก๊อป เออ yes โอ้ไอชินมึงมาทำอะไร ควายเออ ว่า หลังกูไอ มึงดูนี่ ว้าว นี่นี่เนี่ย โอ้ยกูโหด ไอหางดีมากเออฮะ เอ้ย ไอหานี่ เออ อ้าวตายแล้วเหรอ อ้าว ไปดีกว่า เอ้าไอชิน เอ้ย เออ กูจะแก้แค้นให้ชิน ว้าว กูต้องแก้แค้นให้ชินให้ได้ย่า ผ่าเครื่องแม่งแก้แค้นให้ชินได้แล้ว ว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโหด กูโหดกว่าใครเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูนี่ ไอสัตว์ มึงไม่ได้โหดอะไรเท่านั้นแหละอุ้ย นี่แหละสีเขียว ไป นี่แย่อะไรวะเนี่ย ก็อดซิลล่าซิงคูล่าเพราะยังไงไอ้ควาย กูนี่แหละตัวตึง มา กูคือก็อดซิลล่าอันติมาดูนี่ นี่แน่ นี่ เนี่ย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  อุ้ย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  นี่ไงเออ โอ้ยเออ ก็อดซิลล่าอันติมาไม่ได้โหดที่สุดเพราะกูโหดที่สุดเสมอ นี่กูลื่นให้ดูเลย เอออ่ะ ไอ สัตว์เอ้ย โบย เออเออ พ่องตาย เอ้ยแม่งก็ไม่อยากใช้แล้วอย่าอย่า เอออะไรอ่ะ โอ้ย เอออะไรอ่ะ อืมไปไกลๆสักไปมือ เออ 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 ไปกูรุ่น อี ไปเมื่อ อ่ากูกูได้อันดับที่หนึ่ง yeah yes โอ้หลังหลังโอ้โห โอ้ย โอ้ยแม่ง โอ้ โอ้กูได้อยู่อันดับที่สิบอ่ะโอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใช่เกียร์รอบนี้แหละอู้อู้อู้ เออ อุ้ย ไปแล้วบ๊ายบาย เอาไอ้กาเมล่ามันเอาไปแล้วอ่ะ เอาไงอ่ะ ฉันต้องรวมพลัง อ๋อ ฟักอยู่ลำไอหางเร็ว ได้นะไม่ได้หรอก อ่ามึงอะ ฟักอยู่ เออเออเหี้ยอะไรอะว้า ลูกไฟสะท้อนกลับจ้า เออเออ โอ้กูตัวดำหมดเลยอะ อูอีอาอูกูดูมาตั้งนานแล้วอูอะเยี่ยม กินกล้วยแซ่บแซ่บ ไอ้กิ้งก่าใส่ลุงเหี้ย ไอ้ก็อดซิลล่าควาย ไอ้ก็อตซิลล่าเอิร์ธ กูไม่รู้ นี่ ไอ้ชินรัต กูเอง